สำหรับคลิปนี้สิมาเว้าถึงนางเอกคนหนึ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มีบทบาทโดดเด่นในการแสดง บ่ว่าช่วงลำเพลิน ลำซิ่ง มีบทบาทโดดเด่นพอสมควร เสียงดี ฟ้อนงาม ยิ้มหวาน ดีกรีบ่ธรรมดา จบถึงระดับปริญญาตรี แต่สังเกตว่าบทบาทของนางเอกคนนี้สิบ่ค่อยห้าว สิเป็นนางเอกที่หวานๆ หลายกว่า สิมาเว้าถึงนางเอกเอ๋ พลอยมณีของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้ติดตามผลงานของนางเอกสาวผู้นี้ก็มานานพอสมควร ถ้าว่าไปนางเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนฝีไม้ลายมือก็บ่ได้ด้อยกว่ากัน ขึ้นอยู่กับว่าบอสโจ ยมนินทร์สิป้อนงานให้ไผหลายกว่า หรือการป้อนเพลงให้อย่างปันปัน เพชรบ้านแพงที่ร้องเพลงตอบจบแบบเท่ๆ ของบอสโจเป็นต้น ก็จับตาเบิ่งผลงานของนางเอกสาวเอ๋ พลอยมณี นางเอกอีกคนของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปส่องๆ เบิ่งแล้วก็มียูทูบอยู่คนติดตามอยู่ที่หมื่นกว่าคน และในเพจเอ๋ พลอยมณีก็มีคนไปติดตามพอสมควร ถ้าว่าไปก็ฝีไม้ลายมือบ่ด้อยกว่านางเอกทุกๆ คนในวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ให้กำลังใจกันต่อไป ถ้ามันแฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็มองข้ามนางเอกคนนี้บ่ได้ ก็จดจำชื่อไว้ เอ๋ พลอยมณี นางเอกของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในอนาคตก็น่าสิเป็นนางเอกที่มีชื่อเสียง มีผลงานออกมาให้เฮาได้เบิ่งได้เห็นอีกต่อไป ก็นั่นละเนาะครับ ก็ในวงใหญ่องค์กรใหญ่ก็ขึ้นอยู่ว่าทางบอสโจสิป้อนผลงานให้บ่ ว่าจริงๆ ก็แฟนคลับหลายๆ คนก็อยากเห็นผลงานนางเอกคนนี้ออกมาสู่สายตาของพวกเฮาอยู่ ไผมีความคิดเห็นเป็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ